โถนกเขาตีกัน <laughs> ไปละสไปเดอร์แมว <laughs> นกเขาตีกัน โอ้ย โอ้ย โอ้โห ร้อน โอ้ย ทุกคน ใครที่เป็นแฟนนิยายตาขออภัยจริงๆเนาะ ตาเขียนไม่จบนะคะ ตาก็เลยไม่ได้ลงเนาะ นกเขามันตีกันค่ะ นู่นอยู่หลังคาบ้านนู้น ลงบ้านนู้น อืม ทางนี้ก็เลยตื่นเต้น วุ่นวายเลยทีนี้ แล้วก็ตาก็มีธุระนะคะ ธุระในบ้านเนี่ยมันหลายเรื่องเนาะ ตาก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆแก้ไปนะคะ เพราะปัญหาที่บ้านตาเจอเนี่ยมันหนักหนานะคะ ก็หนักอยู่นะคะ แล้วมันก็สะสมเนาะ ก็ทั้งเครียดทั้งป่วยอะไรเยอะแยะวุ่นวายไปหมดนะคะ มันก็ต้องแก้ไปนะเนาะ ตาเปลี่ยนเครื่อง ที่ใช้ถ่ายวิดีโอนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ เนี่ยค่ะ เลิกตีกันละ น่าจะเป็นเขาไฟ ไม่ไหวค่ะ ร้อน รวย รวย รวยเอ้ย รวย เข้าห้องกันไหม ไป เล่นไม้ตกแมวกันดีกว่า เร็ว นี่มา เร็ว เดี๋ยวตาชวนรวยเข้าห้องดีกว่า ร้อนไม่ไหวค่ะแดด นะ โอ้โห เป็นไงจุกไหม อืม <laughs> ดู ดูเขามันเคี้ยวค่ะ อืม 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 อืมยังยังยัง ยัง ยัง โอ้ยนั่น เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อืม นี่ สุดแสบ เดี๋ยวดูทำท่าอืมอืม ว้าย แม่ โอ้ยตายแล้ว ว้ายแมวตกเตียง หงายท้องค่ะทุกคน มาลงหงายท้อง อืม กล้องยังจับบอทัน มาแอบอยู่ข้างหลัง นี่ ไหน โอ๊ยตีพี่ทำไมเนี่ย นิสัยไม่ดี อ่ะปากอ่า อ่าอ่าอ่า อะไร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  อะไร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  ไม่ มือ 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 <laughs> ดู ดูสิ ขี้โกงชะมัด เฮ้ย จะมีใครขี้โกงเท่ามารวยอีก หืม ขี้โกงที่สุด ไปดีกว่าค่ะทุกคน พักผ่อนกันดีกว่านะ แต่ก็เหนื่อยเหนื่อยค่ะ ขออภัยนะ ที่ต้องพูดต้องบ่นเนาะ แต่เดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้ว่า ตาเหนื่อยจริงๆนะคะ บางทีมันแค่เสร็จงานวันๆหนึ่งมันก็แบบเหนื่อยจนไม่อยากจะจับปากกาแล้วอะ ต้องเข้าใจตาบ้างนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามมารวย ขอบคุณที่ติดตามนิยายตานะคะ ช่วงนี้ตาขอพักก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้ามีแรงเขียนเดี๋ยวจะเขียนอีกค่ะ เนาะ ขอบคุณค่ะ